แต่ว่าคนอื่นเขาเจ้ามานอนเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าจนบอกนะเขาเจ้าว่าห้วยว่าซั่น
ครับ อืม
ขุดจะเพียงว่าซั่นขุดแต่ว่าอยู่ซื่อใดมันบ่รู้แต่ว่ามันมันอยู่อ่าวนี่แหละอ่าวอ่าวหน้าสิม
อืม ครับครับๆๆ
หน้าโบสถ์
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้เฮาเดินทางมาสถานที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งที่นี่ก็มีประวัติอันยาวนานเนาะครับเนาะเพิ่นว่าอ่าตรงนี้ที่บ่มีผู้ใดเป็นเจ้าเป็นอีหยังนะครับเพิ่นเข้ามาเพิ่นว่าอ่าต้องอ่าจั่งใดก็ต้องฟังจากปากผู้เฒ่าผู้เพิ่นอ่ารักษาหรือว่าเพิ่นอ่าปฏิบัติอยู่ในสถานที่แห่งนี้มาเนาะครับเนาะเพิ่นว่าผู้ใดมาอยู่ก็อยู่บ่ได้ครับ เป็นที่แห่งว่าอ่าขัดขวางเป็นอ่าเก่าแก่แห่งว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีแต่แนวอ่าเฮ็ดให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเพิ่นว่าคือมื้อนี้เป็นเมืองลับแลเก่านะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นเมืองลับแลเก่าอ่าบัดนี้เฮาก็สิได้ฟังจากปากคุณพ่อบอกกันครับ
นั่นดิ
เออ
นั่นดิ
โอ้อันอันหม้องใดก็
นั่นนั่นนั่นหู
ฮู้
หูหูนั่นนั่นนั่น
งูงูเหรอครับ
หูหูหูเก่าหู
โอ้เป็นโอ้
มาเบิ่งเบีย
อยู่ตรงโน้นแหละงั้นนะ
ไปไปไปเบิ่งครับว่าเป็น
มาเบิ่งเบียหู
เป็นถ้ำไหม
โอ้เป็นถ้ำ
น้ำน้ำไหลกับเขานี่
ครับ
สามปี
คืองูออกมานี่
ปีห้าปีแล้วก็เปลี่ยนไปแค่เดือนอย่างเงี้ย
โอ้
เนี่ยเนี่ยหู
ฮู้นี่น้ำไหลเข้า
นี่น้ำไหลเขาบ่เปลี่ยนไปแค่เดือนนี่
โอ้
ว่ายน้ำฝนนี่ตลอดเลยนี่งามฝนฝนงามฝนตกนี่
โอ้มันท่วมบ่พอแต่นี่เขาได้ปล่อยเขามันก็ไหลเข้า
ฮะ ฮะ
มันท่วมติน่ะ
มันบ่ตัวเรามันไหลลงนี่ไหลลงนี่มันฝนมันดังเฮือนเฮือนเฮือนไปทางพุ่น
โอ้มันมัน
แล้ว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 มีคนมาได้โชคลาภกดถ่ายหรือยัง
แปดปีแล้วไม่เห็น
อ่ะพ่อ
ครับอือ
เปลี่ยนจักเทื่อ
เริ่มแล้วนะพ่อเนาะ
อันน้ำไหลเข้านี่บ่เต็มจักเทื่อติพ่อแต่ว่าหน้าแล้งก็ปกติแบบนี้ล่ะ
บ่ เออหน้าแล้งก็อยู่อยู่ที่เลยหน้าแล้ง
โอ้ครับผม
หน้าแล้ง
อืม
อ่าแต่ว่าหน้าฝนนี่น้ำมันสิไหลเข้ามานี่
มันก็อยู่ พี่น้ำมันไหลมาจากพุ่น
อืม
ไหลมาจากวัด
มันนี่คน
หน้าวัด
อา
ที่ว่ามาเอาของเก่านี่ตายแบบนี้เป็น
ตรงนี้เพิ่นสิเป็นน้ำไหลเข้า
ครับ
อ่าไหลมาจากทางใดพ่อ
ไหลไหลไหล ฮะ
ไหลนะน้ำมาไหลมาทางใดมาลงนี่
พูดแล้วไหลจากหมองรถจอดไปแล้ว
โอ้ครับไหลมามันสิมาลงนี่เบิดโฮมนี่นี่
พุ่มนี่เหมือนล่ะคันบ่กันไว้
ครับ แต่ว่าหั้งบ่บ่มีเต็ม
บ่ไหวบ่เตรียมบ่เปลี่ยน
นี่ครับหลักหลักฐานหลักฐานคือ
อืม
สามปี
กระสอบทรายนะฮะ
ครับ อืมอา
กระสอบทรายกั้นน้ำไว้
เป็น
อืม
เป็นสิมเก่า
ครับผม
อืม
เป็นสิมเก่า
หิมเก่าโบสถ์เก่าละ
งูงูก็ออกมานี่แหละครับ
ว่างูมันบ่ออกมานี่หรอกแต่ว่าสิมาแต่ที่ที่ที่อื่นงู
ครับผม
แต่ว่ามัน
บัดนี้เสียงน้ำไหลเข้านี่มันวื่นๆอยู่บ่พ่อ
มีมาอยู่ เออดังดังกล้อง
ดังก้องเข้าไปใต้สิมนี่บ่
แต่กล้องไปซื้อนี่แหละนี่
ครับ
ผมว่าขุดบ่อเฮา
โอ้
ก็จะว่าขุดบ่
เพิ่นว่าของเก่าอยู่นี่
โอ้
พวกว่าโควันนี้มาขุดนี่แล้วคบของอยู่นี่
โอ้ครับผม
ขุดบ่ได้
อืม
บ้านเนี่ย
อืม
เรายิ้มมาขายในบ้านเนี่ย
อืมครับผม
มันจะมีขว้าง
อืม
อยู่ยานนี่แหละจักสิอยู่ยานใดของสำคัญ
ฆ้อง ฆ้องทองคำ
ของทองคำย่ำย่ำอันคนมานอนมันสิดัง
โอ้
อ๋อ
มันสิดังอยู่ดังคือคนตีนี่
ครับผม
ผมก็ได้ผมก็ได้ยินผมก็หูจักเลย
โอ้ ๆ มัน มันส่วนมากมันดังมื้อใดพ่อ
ดังแต่คนมานอนถ้าถ้าอื่นถ้าว่าถ้าซุ่มอยู่นี่บ่บ่ใครได้ยินแต่ว่าคนอื่นเขาเจ้ามานอนเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าจนบอกนะเขาเจ้าว่าห้วยว่าซั่น
ครับ ครับ อืม
ขุดจะเพียงว่าซั่นขุดแต่ว่าอยู่ซื่อใดมันบ่รู้แต่ว่ามันมันอยู่อ่าวนี่แหละอ่าวอ่าวหน้าสิมนี่หน้าโบสถ์
อืม ครับครับๆๆ อืม
แต่ว่าทางขุดเป็นลานท่องฝากโบสถ์หลังโบสถ์ไปทางลงไปทาง
เป็นอิหยังเกาะพ่อ
เป็นลานท่องนี่
เป็นร้านทอง
เคยมาเอาอยู่
เป็นลานท่อง
จะดี จุ
ผมฝันผมนอนอยู่กุฏปุ่น
ครับ
ผมนอนอยู่กุฏปุ่นผมฝันว่าเป็นลานท่องขึ้นมาฮอดคืนนี่นั่น
อืม
ลานบักไงผมฝันผมสิเอาเอาเอาก็เอาบ่ได้ <laughs> ผมฝันนะ
อ๋อ ครับผม
ย่างหาเอาอยู่
อืม
แต่ว่าทางนี้มีมีเหล็กไหลไปทางนี้
โอ้ ครับผม
ไปมีเหล็กไหลเด้
อืม
มีมีสามก้อน
อืม
แต่ว่ามันสิเป็นเป็นเป็นตูบว่าไงหรอกต่ำประมาณจักหนึ่งเมตรความกว้าง
ของเขาที่นี่
อืม
อยู่
ไอ้งานของเขา
อืม
อยู่ในหันเด้มือไปเอาไปได้ก็ไหลไปออกออกไหลออกไปตั้งหนาบ่เศร้า
อืม ครับ
อืม
ไหลไหลไปบ่เศร้าออกไปมาผมเลยเสะเดือด <laughs> เลยบ่ได้
โอ้
เลยบอกสู่ปูฟังมาปูปูเหล็กไหลอยู่นี่มีเด้มีอยู่สายตาท่านที่ทางนี้แล้วท่านผมนอนอยู่ขวดปุ่นกับเพิ่น
ครับผม อืม ๆ ๆครับผม
นอนอยู่คนคนคนละห้อง
ครับ
ผมเลยว่าเจ๊ในเท่าสิได้ท่านขุดบ่ท่านเอาไปโคขุดบ่
เออ
<laughs> ผมว่านี่มันสิอยู่งานพ่นนั่นพ่น
ครับผม ครับ
พ่นไตนั่นนั่นพ่นใหญ่ๆพ่นนั่นล่ะ
อือ ๆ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  อืม
พ่นปากขุดอ่ะ
อืม
ครับ
อยู่หันแท้ๆ
อืม
แต่ว่ามันมันสิมีหัวหอน้อยๆ
มี มีหอบ่พ่อ
อยู่หันบ่มีแล้วอยู่หันบ่มีแต่ว่าเพิ่นเอาเพิ่นเอาอันนั้นไปไว้แล้ว
ครับ
ภาษาปีกายนี่งูออกมาคน
อืม
ไว้
อืม
<laughs> บ่อนปีไก่ละปีนี้ก็มา
ปีนี้ก็มา
ปีนี้ก็มาแล้วเด้อน่ะ
ครับผม
งูอะไรพ่อ
เพิ่นว่างูงูบักอ่างเราออกมาขุดขุดนั่นได้ขุดลงบ่เลือดเก่านั่น
ครับอืม
ว่ามันใหญ่กว่านี้มันติ
โอ้โธ่
ปาด
ใหญ่กว่านี้เด้
ว่าอาจารย์ว่าอย่างนี้
มอมนั่นอยู่บ่ได้เนาะมอมนั่นเห็น
ครับ
มอมมาบวชอยู่นี่
ครับผม ครับ
แล่นเลย
โอ้ ครับ
<laughs> นั่นอยู่หน้ากุฏหม่องผมกวดอยู่ว่าหั่นน่ะ
เออ ครับ ๆอืม
ครับ
นั่นอยู่หม่องอ่างน้ำหม่องล่างกินว่าว่ามากินน้ำว่าซั่น
อืม อือ ๆ ๆ
แล้วมีคนมาได้โชคได้ลาภบ่อยไหมครับพ่ออยู่ที่นี่ครับ
อืม
ห่วยเอ้ยพอคนได้ได้เขาเจ้ามาเขาเจ้าเขาเจ้าก็ได้อยู่ทุกคนล่ะว่าคนได้
อืม
อืม
เขาเจ้าหมายว่าก็ว่าเอาเอาของออกบ่ได้
ครับผมครับ
อยู่ในนี่เอาออกไปบ่ได้
ครับครับครับ
ๆๆ ครับ
เอาออกไปนี่คือเปลี่ยนรถนี่
เป็นบ้าเลยครับผม้
โอ
<laughs> ไอ้นี่ว่าท่านเศร้าอยู่เดี๋ยวนี้พุ่นลงไปอยู่กรุงเทพพุ่น
เพิ่น เพิ่นมาเอาเพิ่นมาเอาติ
มันอยู่นี่แกตะกี้มันแกมา
สามเลขสามตัวออกไปก่อน
สองสามห้า
นั่นล่ะ บอกว่าเห็นป่าคอเด้อคอเลือดเนาะ หลวงพ่อ
อืม
ป่าเด้อตัวหนึ่งป่า
อืม
บ่สามกับแปดละเรื่องที่ได้ถือที่เอานะ
อืม อืม ๆ ครับ
อ่าวันนี้จับจะจับป่าคอกันจับป่าคอ
เพี้ยนเทละตัวละ
หลวงพ่อถือว่าเจ็ดเพิ่นตีบ่
อืม
นี่
ถือเพิ่นตีเป็นเจ็ด
ครับ
จับปลานี่มือสิบ่ตรงนี้บ่
อืมๆ
นอนอยู่นี่
ครับผมอืม
ตอนนี้เลย ตอนนั้นที่ก็ได้เด้มาเนี่ยมาที่ใดก็ได้เท่านั้นเด้
อืม ครับผม
นอนอยู่นี่
โอ้ ครับ
บ่เฮ็ดหยังได้บ่สวดมนต์นอนซื่อเนี่ย
โอ้
อ่า
เพิ่นสิมาเข้านิมิตแล้วติ
อ่าแล้วก็ได้บักหอยไป
ขอโศกพระเจ้าพระเจ้า
กับอัน เพิ่นแล้วถูกห้องมาจุดอธิษฐานเรา
ครับ
เป็นเมืองเก่าบ่ค่ะพ่อ
เป็นเมืองเก่า
น้องเก่า มาให้พรเจ้าที่เพิ่นมาพี่
ครับ อืม
ให้พรเพิ่นจุดเอา
พ่อ
ศาลปู่เพิ่น
ศาลปู่เพิ่น
ไปสัญญา
ปู่กับย่าเพิ่น
อืม
เขา ทำนั่นกินคำเป็นอยู่อยู่ละ
โอ้ พ่อทำความสะอาดให้เด้อ อ่าเรา
ควรมาปัดเนาะ
ครับ บัดนี้เราจะนั่น เราแล้วค่อยมาทำความสะอาดทีหลัง ครับผม
เทเประเทตคาเมตุมาโรเทวาชละอิติมิติตาติตันตาสันติเกยัง มณีวัจนังสาตโบเมตุธรรมัตตนะกาโรยมธรรมัตตนะกาโลธรรมัตตนะกาโล อายัมปตันตาเด้อข้าพเจ้าขอถือเปิดเมี่ยงบางบทพุทธังเปิดธรรมะเปิดเปิดเมี่ยงบางบทเด้อ เปิดเทพเจ้าทั้งหลายคุ้มเจ้าบ้านเจ้าที่ผู้ทำมันกินกันอยู่เด้อผู้ขามาใบมาดูเด้อมาขอโชคขอลาภนะกับลูกกับหลาน นะที่ย้อนจิมนี่จะภาพเจ้าที่ย้อนจิมนี่ผู้ที่ย้อนจิมเด้ออ่าให้บอกกดเลขกดได้ให้มันเป็นมงคลดีตัวขลามงคลดีให้โชคลาภในปีใหม่เด้อลูกหลานจะได้มาสั่งมาแปลงดอกพอน้นจิมเด้อสาธุอ่ะ ได้ หลักบ้านได้หมด
พ่อไสวเห็นเจ็ดห้าอยู่เทิงเสาเด้อครับเด้อ แต่ว่าสิตรงกันบ่กับธูปนะครับเนาะ เจ็ดห้านะครับ เห็นบ่ เอฟ ซี ครับ ในธูปสิเป็นตัวใดเรามาเบิ่งพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับ เอ้า เจ็ดมาอีหลีครับ เอฟ ซี ครับ สิตรงกันบ่ครับ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับ ตัวนั้นมาก่อน
บอกมากินมาก่อน
ธูปจุดทีหลังครับเอฟ ซี ครับ อ่ะ
อันตรงกันที่สองตัวนี่คือแม่นละ
สิได้ตัวเดียวกันบ่ครับ อืม
นะ
เอาถ้าเบิ่งรุ่นไปพร้อมๆกัน เอฟ ซี ครับ
โอ้คนเนี่ยแต่เก้าวะ แต่เก้า
ก็สมัยยางมากก็สะดุดตาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะยางมาเห็นปุ๊บนี่ก็เห็นว่าเป็นเจ็ดห้าอยู่นี่ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ เอฟ ซี บัดนี้มาจุดธูป ก็ได้เจ็ดมาตัวแรกเนาะครับเนาะ
เจ็ดศูนย์
สิเป็นตัวใดก็เฮาก็ถ้าเบิ่งไปอีก อันนี้คือเห็นก่อนจุดธูปนะครับเด้อ อยู่กับศาล เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เมืองเมืองโบราณนะครับว่าเป็นสถานที่ที่เพิ่นอ่าเคยอยู่อาศัยคนโบราณแปดศอกเพิ่นว่าอยู่นี่ครับ อ่าตรงนี้คือ อ่าน้ำสิไหลลงมาแล้วก็ไหลเข้าใต้สิมนี่บ่มีหม้องบ่มีเต็มนะครับ เอฟ ซี
คนไทยไปไว้ที่นี่
เพิ่นว่า ตลอดสามปีน้ำไหลเข้าบ่บ่เคยเต็มนะครับว่าหน้าฝนมากครับ ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือเห็นอยู่นี่แล้วบัดเฮาสิไปเปรียบเทียบใส่เลขธูปว่าเฮาสิแม่นตัวเดียวกันบ่ คันบ่แม่นพอสวัยสิฟันธงตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าตัวที่สองเป็นศูนย์เนาะครับเนาะเบิ่งตัวที่สามสิเป็นหยังโอ้เอ้า
เอา
คือหันนี้นะครับ เอฟ ซี
งานนี้วะ
บ่ให้ติ บ่ให้แล้ว
โอ้เจ็ดคือกัน เอฟ ซี ครับ เจ็ดเนาะ คือสิเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดอืม
เอฟซี
น่าสิเจ็ด
ครับ อืม
เด็กนั่นสิ
อืม ท่านกับท่านเด้อครับลมผงองลงแตกเลยนะ เพราะว่าไปเสียบใส่เทียนครับมันห่อนนะครับเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ด ชัดเจน
เจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ
ชัดเจนนะครับอยู่เทิงหันมาเจ็ดหานะครับ เอฟ ซี
ทุกขปตาจริทุกขาพยปตาจริโสกาหุนติโสเปนิปานิเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังบุญญาทัตนังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมยา ทานัง เทวตาตาจริยังรักขันตุ
นี่คือเป็นเลขธูปเนาะครับเนาะที่จุดได้แต่ว่าพอไปไม่เห็นเป็นอ่าตรงอยู่หน้าเสานะครับเป็นเจ็ด ห้า ครับเจ็ดห้าตรงๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ เอาได้กันมานะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ให้ เอฟ ซี เบิ่งให้ชัดๆก่อนนะครับเนาะครับ เอฟ ซี เอาสรุปแล้วครับเลขธูปเขาเจ็ดศูนย์เจ็ดครับเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าส่วนตัวเลขที่พอไว้เห็นอยู่เทิงหน้าฐานศาลเพิ่นเด้อครับเด้อ กะสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับนี่คือตัวเลขที่เห็นอยู่ศาลเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อไสวสิชี้เบิ่งครับว่าเป็นเจ็ดห้าอีหลีบ่ส่วนเลขธูปก็เป็นเจ็ดเจ็ดนะครับ อ่าที่ไม่เห็นปุ๊บเนาะครับก่อนที่จุดธูปก็เห็นนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าครับ เอฟ ซี ครับพ่อไสวไกมาเห็นก่อนที่จุดธูปเนาะครับเนาะก็ไปเห็นเลขอยู่นี่ก่อนโดยบังเอิญพอเหลียวไปเห็นปุ๊บอันนี้ก็เป็นอ่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อต้องใช้วิจารณญาณการรับชมก่อนครับเพราะว่าพ่อไสวนี่สิมีเส้นแบบนี้สิเหลียวเห็นไปดูไสปุ๊บสิคันเป็นตัวเลขขึ้นสิเหลียวเห็นทันทันทีเลยครับส่วน เอฟ ซี ที่เห็นเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ต้องใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะเอาพ่อไสวสิซี่บังคับว่าตัวเลขนี่เห็นมาจากไสเห็นมาจากสีมองมันแตกออกครับ เอฟ ซี ครั้งแรกที่พ่อไสวมานะครับ เอฟ ซี ครับ พ่อไสวมาตรงนี้ครับครั้งแรกนะครับเนาะมาก็ไม่เห็นเลขตรงนี้ครับเจ็ด ห้าครับ เอฟ ซี นะครับว่าเจ็ด ห้านะครับเด้ เอฟ ซี ครับเอา นี่ครับเห็นเห็นแล้วนะครับว่า เอฟ ซี ครับเจ็ดห้าครับนี่เป็นรูป รูปร่างลักษณะเลขหาเลขเจ็ดซื่อๆครับมันแตกออก โดยที่พ่อไสวมากับบ่ทันได้อ่ามากับบ่ มาแล้วไม่เห็นเลยครับเลี้ยวไปก่อนที่จุดธูปนะครับเนาะอันนี้จุดธูปคือจุดว่ามันสิมั่นใจว่ากันมามีเจ็ดไม้เลยครับ เอฟ ซี ครับ เอานี่ครับ เอฟ ซี ครับเห็นแล้วครับอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ เอฟ ซี ครับ เส้นแต่ละเส้นเป็นเส้นแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับ เอฟ ซี ครับเอาครับผม อ่าที่เบื้องเลขธูปอีกทีนึงครับเพื่อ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 เป็นการยืนยันเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ว่าเลขธูปเจ็ดศูนย์เจ็ดแต่เลขที่พ่อไสวไม่เห็นครั้งแรกหันคือเป็นเจ็ดห้านะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอให้รับให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาครับให้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะที่มันมีควันขึ้นอยู่ตลอดเวลาคือมันล่มไปใส่เทียนนะครับเด้อเป็นไหมเทียนดูดซึมขึ้นไปเนาะครับ เอฟ ซี ครับขอขอบคุณขอบคุณในไลน์ครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับเฮาได้มาสถานที่อันเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอนุโมทนาสาธุบุญพร้อมๆกับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขออ่าจบจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดียามงามครับ